สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะวันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็พาเที่ยวแล้วก็พากินนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ปลายนานะคะปลายนา ดูข้างบนสิคะ เป็นคาเฟ่ระหว่างอำเภอสังคมจะไป อำเภอบ้านผือนะคะอำเภอสังคมอยู่จังหวัดหนองคายนะคะเราจะไปอำเภอบ้านผือคือจังหวัดอุดรนะคะมาชมบรรยากาศเดอะปลายนานะคะเอ้ยไม่ใช่เดอะปลายนาเดอะปลายนาของคุณป้าค่ะอันนี้ปลายนาคาเฟ่นะคะทุกคนมาชมกันค่ะ หน้าหนาวหน้าเออหน้าร้อนนะคะเออหน้าฝนนะคะโอ้ยตายแล้วพูดผิดผิดนะคะดีที่นี่ก็ ปลายนาคาเฟ่นะคะปลายนาคาเฟ่อยู่ติดถนนอำเภอสังคมนะคะอำเภอสังคมจะไปอำเภอบ้านผือนะคะทางระหว่างเป็นทางไม่ไม่ใหญ่มากนะคะทุกคน นี่ก็ จัดได้น่ารักค่ะ โฆษณา ห้องน้ำเขาเป็นไงโอเคป่ะ แล้วเราอยากเห็นห้องน้ำแบบมันโอโถงอย่างสิล่ะ จัดได้น่ารักนะคะทุกคนมีชั้นสองค่ะ มีชั้นสอง บรรยากาศภายในนะคะทุกคน เคาน์เตอร์ เดี๋ยวเราเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะ เราไปชมบรรยากาศข้างบนกันค่ะ ไอเด็กน้อยเด็กน้อย ทีเวิร์ก เขามีจะมีอาหารด้วยนะคะวันนี้มีเมนูอะไรรู้ไหมคะทุกคนเดี๋ยวไปพาไปดูนะคะ จริงๆทางเข้าทางนี้นะคะเมื่อกี้เราทางลัดนะคะ เดี๋ยวเห็นไหมคะดูเมนูนะคะทุกคนเห็นไหมต้มอึ่งไข่นะคะ ปลายนาคาเฟ่ต้มอึ่งไข่ต้มยำน้ำปลาน้ำโขงนะคะต้มแล้วแซ่บนะคะต้มเล้งแซ่บหรือเปล่า ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะทุกคน มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะทุกคนโอเคของป้า
ปลูกมันตายเบิดปลูกเจ็ดรอบก็ตาย
ขึ้นราคาเลยปีนี้มันสามบาท
เขาก็เลยว่า
บรรยากาศข้างบนนะคะทุกคน
เจ้าหนี้เขาก็ถามเอาเงินเด้อปลูกมันมันก็ตายเบิดว่าซั่น
มันโหไอ้ ว่าคนน่ะปีมันปีนึงน่ะงามแต่ว่าที่จงไปเป็นมันสองปีไปมันเน่าหนีหนีมันเที่ยเที่ยลง
ก็จะมีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะคะ
ต้นกิโล ต้องบอกว่าผมต้องขาย
ข้างบนก็จะมีเบาะให้นั่งแบบนี้ค่ะ แต่เป็นบ้านเรือน เรือนไทยนะคะเปิดโล่ง ข้างบนก็เอาฝากระแตะเป็นไอ้นั่นนะคะ เอาฝากระแตะเป็น ตกแต่งได้น่ารักค่ะ ดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็โอเคค่ะ
จะอย่างไรอะไรอยู่
เราไปพาไปดูข้างบนนะคะ After yeah just picture not so long not so long two minutes though. ไปขึ้นไปบนดูข้างบนนะคะ เขาก็ทำน่ารักนะคะ ทำน่ารักเป็นที่ไม่ใหญ่นะคะที่เล็กๆอันนี้ก็จะเป็นสามชั้นนะคะ สามชั้น ไปลุย จะมีเสียงเพลงด้วยแต่เราก็จะไม่พากดีกว่าค่ะ นี่ชั้นสองลงไป